เวลาของเสร็จเนี่ยมันก็จะวนเมื่อกี้ตอนต้นเห็นลิฟต์ขึ้นชั้นบนใช่ไหมฮะ
ค่ะเป็นลิฟต์
ลิฟต์ชั้นบนเนี่ย ตรงนี้เราเอาหมวกออกได้แล้วอ่ามาเจอออฟฟิศก่อน อ่าสติช
ใช่
เราขึ้นโรงงาน
เอาเอาไปโรงงาน
อ่า
มีหมดเลยอ่ะพี่
นะฮะแล้วก็มันก็จะมี เอ่อห้องเก็บพวกนี้ก็เป็นโกดังละนะอ่า ก็จะเป็นพวก ตรงนี้ก็เป็นพวกสารเคมีพวก
อ่ะ
วัสดุเครื่องใช้นะฮะ แล้วก็จะมีห้องห้องพักพนักงาน
ใช่ อันนี้ห้องพักพนักงาน
แล้วถ้า มานี้เราก็จะเป็น ของที่ผลิตเสร็จแล้วก็จะมาเก็บรอส่งอยู่ตามเนี้ยนะฮะเนี่ยมันก็จะมีของรอส่งนะฮะก็จะมี
อ๋อนี่คือของ นี่วัตถุดิบน้ำซอสอะไรอย่างเงี้ยก็ปรุงที่นี่นะทุกคน
แล้วก็ แล้วก็ของแห้งที่เราใช้วันต่อวันเนี่ยนะฮะก็จะตอนเช้าเนี่ย
อันนี้คือไดโซ
ครับ dry store เนี่ย ตอนเช้าเราก็จะมีรถขนมาจาก store ใหญ่ มาไว้ใช้ที่นี่นี่ก็คือของที่เห็นอยู่เนี่ยนะฮะ ภายในสองสามวันก็หมด
หมดภายในสองสามวัน
อ่าเพราะว่า
โอ้โห
เพราะว่าเราปริมาณในการ ผลิตเราเยอะนะฮะ
สองวันเหลือพี่หมดเนี่ยนะ มันเยอะมากเลยนะห้องนี้ไม่ได้น้อยนะ
ตรงนี้ก็ก็อาเกนห้องเย็นนะฮะของวัตถุดิบเข้ามาสำหรับทำซอส
นี่นะทุกคนห้องเย็น ก็จะมีผัก
นะครับ
ไปทำซอสน้ำจิ้มต่างๆ
ครับทำเครื่องแกงซอสผัด นะฮะผัดกะเพรา